Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Joyful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเชิงลึกเรื่องโหราศาสตร์นะครับ วันนี้เนื้อหาที่เราจะคุยกันเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ท่านอาจารย์ Mongkut XIX ดวงขุมทรัพย์ ท่านสร้างสรรค์ไว้นะครับ แล้วก็มอบหมายให้เรานำมาแบ่งปันกัน ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ไว้ตรงนี้ด้วยครับมีแจ้งนิดนึงก่อนเริ่มนะครับ คือในเนื้อหามันจะมีศัพท์เทคนิคภาษาสันสกฤตอยู่เยอะเหมือนกัน ซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็อาจจะออกเสียงเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัยล่วงหน้าจริง ๆ ครับ ท่านที่รู้อยู่แล้วก็คงทราบดีเนาะ ส่วนท่านที่เพิ่งเริ่มก็อยากให้ลองเช็คกับครูบาอาจารย์ดูอีกทีนะครับ จะได้ไม่จำเสียงผิดๆไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเรือนที่ 12 ครับ หรือที่เรียกว่าภพวินาศนั่นเองคำว่าวินาศนี่ฟังดูแอบน่ากลัวนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วภพนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่ ก็จะอิงจากตำราโหราศาสตร์ภารตะโบราณ อย่างบริหัต parashara โหราชาสระ หรือ BPHS ที่ท่านอาจารย์ Mongkut ให้แนวทางไว้นะครับ พยายามคุยกันง่ายๆ เหมือนเล่าให้เพื่อนฟัง
ใช่ค่ะ เราจะพยายามดึงเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญ แล้วก็ตัวอย่างที่พอจะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ มาคุยกันให้เข้าใจเรือนที่ 12 มากขึ้นค่ะ
ครับผม เริ่มต้นกันเลย ความหมายพื้นฐานสุดๆ เลยครับ เรือน 12 หรือภพวินาศวายาภาวะเนี่ย ตามตำราหลักๆ เขาว่าไงครับ
ความหมายหลักที่ตำรา BPH S ในบทที่ 7 ระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือการใช้จ่ายค่ะ expenditure นี่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้น เป็นประตูบานแรกเลยค่ะ ในการทำความเข้าใจภพนี้ คือมันเกี่ยวกับการไหลออกไป ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าพลังงานอะไรทำนองนั้นค่ะ
การใช้จ่าย ฟังดูก็ยังกลางๆอยู่นะครับ แต่พอชื่อมันเป็นวินาศเนี่ย มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมครับ แบบเกี่ยวกับเรื่องร้ายๆ เรื่องเสียหายอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ ถึงความหมายหลักจะเป็นการใช้จ่ายนะคะ แต่คำว่าวินาศเนี่ยมันก็มีความหมายแฝงถึงการสูญเสีย ความเสื่อม หรือสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นไว้ด้วยค่ะ ในตำราก็เลยมักจะเชื่อมโยงเรือนนี้กับผลกระทบที่ต้องระวังหลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่น เรื่องปัญหาสุขภาพ มีตัวอย่างในบทที่ 13 นะคะ ที่บอกว่าถ้าเจ้าเรือนที่ 8 คือภพมรณะที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยการสิ้นสุดอะไรพวกนั้นนะคะ ถ้าไปอยู่กับดาวราหูในเรือน 12 นี้ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ โดยเฉพาะพวกระบบไหลเวียนหรือระบบขับถ่ายในช่วงอายุที่เขากำหนดไว้เลยนะคะ
อ๋อ เจ้าเรือนก็คือดาวที่คุมเรือนนั้นๆ ใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าดาวที่คุมเรือนไม่ดีไปอยู่ในเรือน 12 ก็ส่งผลเสียได้
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย หรืออย่างเรื่องการสูญเสียอื่นๆ ก็มีความเชื่อมโยงค่ะ เช่น ถ้าเจ้าเรือนที่ 7 คือภพปัตตนิคู่ครองอะค่ะ ไปอยู่ในเรือนที่ 8 คือมรณะ แล้วเจ้าเรือนที่ 12 วินาศเนี่ย ไปอยู่ในเรือนที่ 7 แทน ตำราเขาก็ตีความว่าอาจจะหมายถึงการพลัดพรากสูญเสียคู่ครองได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเรือน 12 ไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่อาจจะหมายถึงการสูญเสียในรูปแบบอื่นได้ด้วยค่ะ
ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือมันโยงไปเรื่องอื่นได้ด้วยนี่เอง แล้วในภาพรวมล่ะครับ ตำราเขาจัดให้เรือน 12 เป็นเรือนร้ายเลยไหม
ในบทที่ 34 ของ BPRS นะคะ เขาจัดให้เรือนที่ 12 เรือนที่ 2 กฎตุมภะ การเงิน แล้วก็เรือนที่ 8 มรณะ เป็นกลุ่มเรือนที่ต้องระวังค่ะ หรือที่เรียกว่า evil houses ก็คือบ่งชี้ว่าเรือนพวกนี้มักจะเกี่ยวกับอุปสรรค ความยากลำบากหรือผลเสียต่างๆ แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าใครร้ายที่สุดในกลุ่มนี้ แค่จัดว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน ต้องพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพแล้วว่าเรื่อง 12 นี่ความหมายมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองจริง ๆ ทีนี้ถ้าชีวิตเรามันถึงช่วงเวลาที่เรือน 12 ส่งอิทธิพลขึ้นมา หรือดาวต่างๆ มันโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนนี้ ผลจะเป็นยังไงบ้างครับ พวกเรื่องทัศาหรือช่วงอิทธิพลดาวเนี่ยมีบอกไว้ไหม
มีค่ะ ระบบทศาหรือ Dasa System เนี่ยก็คือระบบที่ใช้ดูว่าช่วงเวลาไหนดาวดวงไหนหรือภพไหนจะส่งผลกับชีวิตเราเป็นพิเศษใช่ไหมคะตำราก็พูดถึงผลของเรือน 12 ในหลายระบบทศาเลยค่ะ อย่างเช่นกาลจักรทศาในบทที่ 46 บอกว่า พอทศามันเวียนมาถึงราศีที่อยู่ในเรือน 12 เนี่ยมักจะเจออุปสรรคค่ะ แบบว่าทำอะไรก็ติดขัด ล้มเหลว อาจจะเจ็บป่วย เสียตำแหน่ง หรือมีรายจ่ายแปลก ๆ ที่ไม่คาดคิดเข้ามาเยอะเลย
โห ฟังดูหนักเหมือนกันนะครับ
แต่ค่ะ แต่ความแรงของผลเสียเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าราศีนั้นเป็นราศีที่ให้คุณ benefic sign หรือให้โทษ malefic sign ด้วย ถ้าเป็นราศีดีหน่อย ผลเสียก็อาจจะเบาลงค่ะ
แล้วระบบโทสะที่คนนิยมใช้กันเยอะๆ อย่างวิมโซตรีดาสะล่ะครับ มีรายละเอียดไหมว่า ดาวแต่ละดวงพอไปอยู่ในเรือน 12 แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ในบทที่ 48 นี่มีรายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ แต่ถ้าให้สรุปภาพรวมๆนะคะ แทนที่จะไล่ไปทีละดวง จะเห็นแนวโน้มคล้ายๆกันคือ ดาวส่วนใหญ่เลยค่ะ พอไปอยู่ในเรือน 12 เนี่ย มักจะส่งผลในเชิงความขัดข้อง การสูญเสียหรือความไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นดาวดีหรือดาวร้ายก็ตามนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ เช่นนะคะ แม้แต่ดาวศุกร์เคราะห์หรือดาวที่ปกติให้คุณอย่างดาวพฤหัสเนี่ย พอไปอยู่ในเรือน 12 ถ้าดันไปร่วมกับดาวบาปพระเคราะห์ด้วย ตำราก็บอกว่าอาจจะเจอปัญหาจากผู้มีอำนาจได้ค่ะ อาจจะเดือดร้อน มีความขัดแย้งทุกข์ใจ เสียตำแหน่ง หรือต้องเดินทางไกลไปเลยก็มี หรืออย่างดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องความสุข ความรักการเงินใช่ไหมคะ ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องขัดแย้งกับญาติพี่น้อง คู่ครอง เดือดร้อน ขาดทุนทางธุรกิจ สัตว์เลี้ยงเสียหาย หรือพลัดพรากจากกันได้ค่ะ
โอ้โห ขนาดดาวดีๆ ก็ยังให้ผลเสียได้เหรอครับในเรือนนี้
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าพลังงานของดาวนั้นๆนะคะพอไปอยู่ในภพแห่งการสูญเสีย การใช้จ่ายหรือสิ่งที่ซ่อนเร้นเนี่ย มันก็แสดงผลออกมาในมุมนั้น อย่างพฤหัสแทนที่จะได้ผู้ใหญ่สนับสนุน ก็อาจจะกลายเป็นมีปัญหากับผู้มีอำนาจแทน หรือศุกร์แทนที่จะสุขสมหวังก็กลายเป็นขัดแย้งเรื่องความสัมพันธ์ หรือเสียเงินไปกับเรื่องสวยๆงามๆอะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนดาวบาปเคราะห์อย่างดาวเสาร์หรือราหู พอมาอยู่ในเรือนนี้ ก็ยิ่งส่งผลชัดเลยค่ะ เรื่องความล่าช้า อุปสรรค ความยากจน ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ นานา
แล้วอย่างดาวอาทิตย์ล่ะครับ ที่หมายถึงเกียรติยศ ชื่อเสียง พ่ออะไรพวกเนี้ย
ก็อาจจะส่งผลคล้ายๆกันค่ะ คือเสียตำแหน่ง มีปัญหากับผู้มีอำนาจ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในบ้าน เช่นพ่อ ลุงนะ อาจจะเดือดร้อนหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาได้ จะเห็นว่าแกนหลักๆ มันคือการเสียนะคะ เสียตำแหน่ง เสียความสัมพันธ์ เสียทรัพย์ หรือเจออุปสรรค
ฟังดูแล้วเรือน 12 นี้เป็นจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ต้องระวังค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ให้ข้อสรุปสุดท้ายนะคะ สิ่งสำคัญคือผลกระทบจริง ๆ มันจะแรงแค่ไหนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ว่าดาวอะไรอยู่ในเรือน 12 อย่างเดียว ต้องดูองค์ประกอบอื่น ๆ ในดวงชะตาประกอบกันไปด้วยค่ะ เช่น ดาวนั้นแข็งแรงไหมในตำแหน่งนั้น มีกำลังหรือเปล่า ได้รับอิทธิพลดีหรือร้ายจากดาวอื่น หรือมุมสัมพันธ์เป็นยังไง หรือแม้แต่เจ้าเรือนที่ 12 เองไปอยู่ตรงไหนในดวง ปัจจัยพวกนี้จะมาปรับลดทอนหรือเพิ่มความแรงของผลกระทบได้อีกค่ะ เหมือนทำอาหารเลยค่ะ มีวัตถุดิบหลัก แต่รสชาติสุดท้ายก็ขึ้นกับเครื่องปรุงอื่น ๆ ด้วย
ครับครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีครับ ไม่ใช่ว่ามีดาวในเรือน 12 แล้วจะแย่เสมอไป ต้องดูรวมๆเนาะ แล้วมีระบบอื่นอีกไหมครับ ที่พูดถึงเรือน 12 อย่างเช่น อัสดกวาระที่เป็นระบบให้คะแนนความแข็งแรงของภพ
มีค่ะ มีกล่าวถึงในบทที่ 72 ค่ะ ระบบอัสดกวรรคเนี่ย เขาจะใช้การให้คะแนนเป็นเส้นหรือเรขา เพื่อดูว่าภพไหนมีพลังส่งผลดีร้ายยังไงในช่วงต่างๆ ของชีวิต ตำราบอกว่าเรือนที่ 9 ถึง 12 เนี่ย จะสะท้อนถึงช่วงวัยชราหรือบั้นปลายชีวิตค่ะ ถ้าในตารางอัสดกวรรคสะสม ซามุดายะอาสตากาวากะ เรือนเหล่านี้ โดยเฉพาะเรือน 12 เนี่ยมีคะแนนเรขาน้อย แล้วก็มีดาวบาปประเคราะห์ไปกองอยู่เยอะ ก็อาจจะบอกได้ว่าช่วงบั้นปลายชีวิตอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าคะแนนดีมีดาวสุภเคราะห์อยู่ก็แนวโน้มดีขึ้นค่ะ เรือน 12 เลยมีส่วนบอกถึงคุณภาพชีวิตในช่วงท้ายๆได้ด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่ามันเชื่อมโยงกับบทสรุปของชีวิตได้ด้วย แล้วเหมือนจะมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคำสาปหรือผลจากอดีตชาติอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้อยู่ในบทที่ 83 ว่าด้วยโยค หรือรูปแบบดาวที่อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องบุตร โดยเฉพาะบุตรชาย ซึ่งตำราอธิบายว่าอาจจะเกิดจากคำสาปในอดีตชาติ Curses from past life ที่น่าสนใจคือมันมีหลายรูปแบบเลยค่ะ ที่ระบุว่าเรือนที่ 12 หรือเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โห โยงไปถึงเรื่องอดีตชาติเลยครับ
ค่ะ เป็นความเชื่อตามตำรานะคะ เช่น กรณีคำสาปจากมารดา อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเจ้าเรือนลัคนาคือตัวตนเจ้าชะตา ไปอยู่ในเรือนที่ 12 แล้วก็มีปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่น ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนที่ 5 คือภพปุตตะบุตรนะคะ แล้วเจ้าเรือนที่ 5 ก็ไปอยู่ในเรือนที่ 8 คือมรณะ อะไรแบบนี้ หรือกรณีคำสาปจากภรรยา ก็อาจจะเกิดถ้าเจ้าเรือนที่ 7 คือปัตตนิ คู่ครอง ไปสัมพันธ์กับเรือนที่ 12 หรือ 12 ในรูปแบบที่ซับซ้อนต่างๆ ร่วมกับมีดาวบาปเคราะห์หรือดาวพฤหัส ซึ่งเป็นตัวแทนของบุตรในบางความหมาย อยู่ในตำแหน่งที่เสียค่ะ
ไม่ต้องลงรายละเอียดเป๊ะๆก็ได้ครับ แต่หลักการก็คือ ถ้าเรือน 12 หรือเจ้าเรือน 12 เนี่ย มันไปสัมพันธ์ในทางที่ไม่ดี กับเรือนที่เกี่ยวกับตัวเรา ลัคนา ลูก เรือน 5 หรือคู่เรือน 7 ก็อาจจะถูกตีความว่ามีปัญหาเรื่องลูกเพราะกรรมเก่าหรือคำสาปได้
ถูกต้องค่ะ แนวคิดก็คือเรือน 12 มันเป็นภพที่เกี่ยวกับสิ่งที่ซ่อนเร้น การสิ้นสุด หรือภพภูมิที่มองไม่เห็นใช่ไหมคะ การที่มันไปสัมพันธ์กับเรือนสำคัญสำคัญในทางที่เสียหาย ก็เลยถูกเชื่อมโยงกับผลกระทบจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือกรรมในอดีตได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าความหมายของวินาศมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องทางโลกโลก แต่แตะไปถึงมิติทางกรรม หรือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังชีวิตปัจจุบันได้ด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของเรือนที่ 12 หรือภพวินาศจากตำรา BPHS ที่ท่านอาจารย์มงกุฎให้แนวทางมานะครับ ว่ามันไม่ได้มีแค่ความหมายเรื่องการใช้จ่ายอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการสูญเสียในรูปแบบต่างๆ ด้วย ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ ตำแหน่งหน้าที่ นอกจากนี้ยังเป็นภพที่บ่งบอกถึงอุปสรรคความขัดข้องต่างๆ เวลาที่มันส่งอิทธิพลหรือช่วงทศา แล้วก็มีส่วนในการบอกคุณภาพชีวิตช่วงบั้นปลายด้วย ผ่านทางอัศรกวรรค และยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่ลึกๆ อย่างผลกระทบจากอดีตชาติ หรือสิ่งที่ซ่อนเร้น อย่างเรื่องคำสาปได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ เป็นภพที่มีความหมายหลากหลายมิติมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเสมอก็คือ การตีความผลกระทบเนี่ยต้องดูจากภาพรวมของดวงชะตาทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่แค่ดูที่เรือน 12 อย่างเดียว ตำแหน่งดาว ความแข็งแรง มุมสัมพันธ์ เจ้าเรือน แล้วก็ช่วงเวลา ทั้งหมดมีผลต่อการแสดงออกของภพวินาศทั้งสิ้นค่ะ แต่ทีนี้จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะคะ คือคำว่าวินาศหรือวายะ ที่เราเน้นกันเรื่องการสูญเสีย การใช้จ่ายหรือผลเสียต่างๆ เนี่ย มันจำเป็นต้องเป็นเรื่องร้ายเสมอไปหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย เพราะที่ผ่านมาเราพูดถึงแต่แง่มุมที่ดูน่ากังวลซะส่วนใหญ่เลย
หรือจริง ๆ แล้วการสูญเสียในความหมายของเรือน 12 เนี่ย อาจจะไม่ได้หมายถึงการเสียสิ่งดีๆ ไปเสมอไปก็ได้ บางทีมันอาจจะหมายถึงการปลดปล่อย การสละทิ้งภาระบางอย่าง การหลุดพ้นจากพันธนาการ หรือการสูญเสียตัวตนเก่าเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า บางตำราเขาก็เชื่อมโยงเรือน 12 กับการเดินทางไกล การไปต่างประเทศ สถานที่ห่างไกล หรือแม้กระทั่งการเข้าถึงสภาวะทางจิตวิญญาณ ความหลุดพ้นโมกษะ ซึ่งมันก็คือการสูญเสียความยึดติดทางโลกไปรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เหมือนเหรียญสองด้านเลย การสูญเสียบางอย่าง อาจจะเปิดทางไปสู่สิ่งอื่นที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งมิติเหล่านี้ของเรือน 12 เราอาจจะยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดวันนี้นะคะ แต่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับนำไปขบคิด หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ ว่าวินาศในดวงชะตาของเราเนี่ย บางทีอาจจะกำลังบอกใบ้ถึงศักยภาพ ในการปลดปล่อย หรือการเดินทางสู่มิติที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับมุมมองที่ช่วยเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับเรือน 12 ได้อย่างดีเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ติดตามการพูดคุยเชิงลึกของเรา และขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์อีกครั้งครับสำหรับเนื้อหาความรู้ดีๆ ที่เป็นแนวทางให้เราได้มาคุยกันวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามเนื้อหาความรู้ดีๆ ด้านโหราศาสตร์เพิ่มเติมได้ ในทุกช่องทางของท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ครับ
และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อท่านอาจารย์ได้โดยตรงที่เว็บไซต์ www.mongkut.com ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ